SIS นะครับ SIS เรามาดู SIS นะครับ SIS เทคนิค SIS เป็นยังไงครับSIS จะเห็นว่าในกราฟ time frame week ราคาเป็นไงครับ
ราคา
ราคา low ยังลงเห็นไหม ในขณะที่ฝั่งนี้เป็นไง
ขึ้นแล้ว
RSI เริ่มยกขึ้นเช่นกันก็มี divergence เช่นกันแล้วก็เขามีโอกาสเป็นต้นเทรนด์ไหมอยู่ที่เขา sell ราคาลงมาเยอะยังเขาลงมาจาก high อยู่ที่ประมาณแต่แล้ว 48.75 บาท high ตรงเนี้ย ลงมาถึงเท่าไหร่
อืม นู่น
ประมาณ 23 บาท
23
จาก 48 ลง 23 หายไป 50% นะ หายราคาหายไป 50% จากนั้นก็เริ่มมี divergence นะเริ่มราคาช่วงนี้ก็เริ่มมี time frame week เริ่มมีกลับตัวแล้วด้วยนะครับงั้น โอเค character ในฝั่งเทคนิคมี divergence ทีนี้เรามาดูตัวพื้นฐานเขาครับตัวพื้นฐานนะครับว่าเขา ธุรกิจนะครับเป็นธุรกิจขายส่งคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์อุปกรณ์ต่อพ่วงสมาร์ทโฟนอุปกรณ์สำนักงานอัตโนมัติต่างๆในประเทศไทย เป็นตัวแทนจำหน่ายผู้ผลิตชั้นนำระดับโลกเช่น ASUS Acer Brother Dell
อือหือ
Hewlett Packard Enterprise HP Lenovo Samsung นะครับ
อยู่ในบ้าน
VMware Vigo ทั้งหลาย
อยู่ในบ้านของทุกคนน่ะ
นี่คือสิ่ง
<chuckles> บางคนอยู่ในมือด้วย
คำถามคือ นะคำนี่ที่ใช้ก็ใช่อยู่เนี่ย
<chuckles>
หนูที่กำลังทำคลิปนี่ก็ใช่อยู่ คำถามคือธุรกิจนี้มีโอกาสจะโตไหมจากนี้ไปครับ
อืม
ดูเช็ค free float อยู่แค่ 32.18% ผู้ถือหุ้นใหญ่ยังคงเช่นเดียวกันกอดหุ้นไหมอันดับ1ถือตั้ง 47% นะพี่
อืมไม่ปล่อยเลย
อันดับ2 13.9% ผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ไม่ปล่อยนะ เรามาดูงบการเงินเป็นไงครับก็ กระแสเงินสดก็สิ่งเทียบเท่าก็ยังคง อยู่ทรงๆเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเป็นนัยยะที่น่ากลัว ลูกหนี้การค้าก็เป็นไงฮะก็ทรงๆเท่าเดิมใกล้เคียง เพิ่มลดอยู่ประมาณนี้ 4,000 กว่าล้าน 4,000 กลางๆสินค้าคงเหลือก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะมี คือเพิ่มขึ้นจาก9เดือนปี64นิดหน่อยก็แสดงเริ่มมีสต็อกสินค้าเพิ่มขึ้นบ้างนะครับตอนนี้
ครับ
เมื่อรวมฝั่งนี้ดูฝั่งของหนี้สินเป็นไงฮะ หนี้สินเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 7,400 ล้านในขณะที่ส่วนหุ้นประมาณ 3,400 ล้านคือในกลุ่ม commerce เนี่ย หนี้สินของเขาเมื่อเทียบกับกลุ่มด้วยกันก็ไม่ถือว่าสูงนะคือเวลาเทียบพวกสัดส่วนหนี้สินต้องเทียบในกลุ่มเดียวกันเพราะ character บางธุรกิจเขา จะมีหนี้สินไม่เหมือนกับบางอีกธุรกิจหนึ่ง เราไปดูหนี้เบิกเกินบัญชีกู้ยืมอันนี้ก็มีตามปกติของเขาอยู่ก็โตขึ้นมาหน่อยหนึ่ง หนี้ระยะยาวที่ถึงกำหนดใน1ปีไม่มี ฝั่งเจ้าหนี้การค้าก็ลดลงมานะครับ ในฝั่งของผลประกอบการเป็นไงรายได้จากการดำเนินธุรกิจเป็นไงครับ ปี64ทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ 32,000 กว่าล้านนะครับโตจากปี63ขึ้นมาพอปี9เดือนด้วยกันเนี่ยยอดรายรับเนี่ยจะ drop ลงมานิดหนึ่ง
อืม
ก็สะท้อนไปที่ราคาว่าเขาลงมาแล้ว ราคาลง ผลประกอบการลงมานิดหนึ่ง ในส่วนของกำไรเป็นไงครับ กำไรสุทธิก็เป็นไง ก็ drop ลงจากปี 64 ใน 9 เดือนด้วยกันลงมานิดหน่อย ก็จาก 600 ล้านเหลือ 574 ล้าน ก็มาดูว่า Q สุดท้ายและจากนี้ไปถึงปีหน้าเขามีโอกาสที่จะกลับมาโตได้ไหมมีปัจจัยที่ทำให้เขาโตได้ไหมนะครับส่วนงบกระแสเงินสดก็อยู่ใน
ครับ
สุทธิเป็นบวกอยู่นะครับตัวนี้ ดังนั้นตัวนี้ก็ต้องบอกว่า เขาเป็นราคาสะท้อนจากผลประกอบการเรียบร้อยแล้วในฝั่งของซิปทีนี้เรามาดูงบการเงินภาพรวมกันนิดนะครับ ภาพรวมงบการเงินเนี่ยนะครับ สินทรัพย์ก็เป็นไงฮะโตขึ้นมาเรื่อยๆนะ จาก 6,000 เป็น 7,000 7,600 แล้วเป็น 11,900 ล้านเนี่ยหนี้สินก็เป็นไงฮะก็โตตามมาเรื่อยๆ เพราะว่า น่าจะโตตามพวกยอดขายของเขาว่า ธุรกิจแบบนี้ก็จะใช้เครดิตอะไรกันเยอะอยู่แล้วนะครับ
ใช้เยอะมากครับ
แล้วก็รายได้รวมเป็นไงครับ ก็ค่อยๆโตขึ้นนะ
ค่อยๆโต
โตขึ้นมาเรื่อยๆ จากปี 61 62 drop ไปนิดนึงในปีที่เกิดสงครามการค้าพอ 63 ขึ้นมาพอ 64 นี่ peak มาก เพราะว่าเป็นไงฮะ work from home work from home ทั้งหลายก็ซื้อกันอุตลุดเลยแหละใช่ไหม
Work from home
ทีนี้พอมาปีนี้จะเริ่ม drop ลงไปนิดในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมา จากการ drop เนี่ยไปจากการไปเช็คข้อมูลเนี่ยก็พบว่าเขา drop ลงจากพวกยอดขายพวกมือถือพวกสมาร์ทโฟนที่ราคาไม่แพงมากอ่ะ
อ๋อ
ซึ่งตัวที่ drop ของเขาเป็นตัวที่เขาเรียกว่า margin ไม่สูงมาก drop แต่ตัวที่ margin สูงไม่ drop นะ
อืม
ทีนี้ก็ไปดูว่าจากงบการเงินจากผลประกอบการที่เห็นของเขาแบบเนี้ย แนวโน้มธุรกิจของกลุ่มนี้ เพื่อนๆไปหาข้อมูลต่อว่า แนวโน้มเขาจะโตได้ไหมจะโตจากอะไร แล้วปัจจัยลบเขาคืออะไรที่เป็นตัวขวางทาง ไม่ให้เขาโตได้นะครับ กราฟเทคนิคเขาก็ส่งสัญญาณแล้วล่ะ แต่ว่าไปดูว่าธุรกิจเขาล่ะมีสิทธิ์ไปได้โตกว่านี้ โตกลับไปสู่จุดที่เคยเป็นได้ไหม ถ้าโตกลับไปอย่างนี้ไปทำยอดขายได้ประมาณนี้ ราคาก็ไม่หนีครับ ราคาก็กลับไปโซนนั้นแหละครับ กับโซนที่เคยเป็นนะครับ และนี่คือ ธุรกิจของกลุ่ม หุ้น SIS หรือหุ้น SIS นะครับ ในฝั่ง
ครับ
ที่ วิเคราะห์กันมาว่ามี character ของกราฟเทคนิคที่จะเป็นต้นเทรนได้นะครับ นี่คือ 3 หุ้นที่หยิบมาเป็นตัวอย่างให้พวกเราดูกันวันนี้ เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านดูว่าหุ้นที่มี character แบบนี้เราไปเจอหุ้นตัวไหนบ้างก็ลองแชร์กันเข้ามาดูนะครับ
ครับก็ลองหากันดูลองฝึกดูตามที่เราทำให้ดูนี่ก็ได้นะครับ
ครับนะอันนี้คือตัวอย่าง 3 ตัวอย่างที่มาดู แล้วเป็น 3 ตัวอย่าง 3 กลุ่มธุรกิจเลย ก็คือกลุ่มแรกตัวแรก RCL ก็เป็นขนส่งเดินเรือตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหมครับ
ขนส่ง
ตัวที่2 HANA ก็เป็นเรื่องของพวก
พวกชิ้นส่วน
ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนที่ 3 เป็นไง ตัวที่3 SIS ก็เป็นพวกขายพวกอุปกรณ์ไฮเทคคอมพิวเตอร์นะครับ สามกลุ่มนี้เราไปดูว่ามีโอกาสโตไหม และที่ไปดูต่อดาวทีนี่ก็จะบอกว่าเวลามันจะมามันจะก็มาเป็นกลุ่มใช่ไหมเราก็ไปเช็คลักษณะ character ของกราฟหุ้นในกลุ่มเดียวกับเขาอะ
อือฮึ
ดูว่าเฮ้ยเข้ามาทางเดียวไหมเนี่ย เพราะว่าแนวโน้มมันจะยืนยันเป็นกลุ่มอะมันจะไปด้วยกันเป็นกลุ่มแหละนะครับ
ใช่ครับ
ครับอันนี้คือคร่าวๆวิธีในการเช็คหาหุ้นต้นเทรนด์หุ้นพื้นฐาน ทั้งพื้นฐานและกราฟเทคนิคนะครับสำหรับวันนี้ครับ
อืมครับ
ส่วนเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับว่าเจอหุ้นตัวไหนที่เข้าข่ายก็ลองมาแชร์กันดูนะครับ
โอเคครับ